ครับก็ก็สวัสดีอีกทีนะครับสำหรับผู้ประกอบการหมายถึงเจ้าของคลินิกทุกท่านที่มาเข้าร่วมโครงการของสปสช นะครับ พวกเราคงทราบดีว่าเริ่มมาตั้งแต่ต้นปีแล้วก็ก็เขาใช้สุ่ม หนึ่งจังหวัดในแต่ละภาคก่อนนะฮะก็ การดำเนินการเนี่ยเป็นโครงการของสปสชที่อยากจะให้ประชาชนได้รับการบริการการทำฟันให้เยอะที่สุดนะครับโดยสปสชเป็นผู้ให้สิทธิประโยชน์อันนี้ทันตแพทยสภาก็มาช่วย ทำระบบมาตรฐานให้มันเกิดขึ้นเป็นจริงซึ่งท้ายที่สุดเนี่ย คนที่รับประโยชน์ก็คือ ประชาชนที่จะได้ทำฟันเพิ่มขึ้นโดยรับสิทธิประโยชน์จากสปสชใช่ไหมครับแต่ว่าสิ่งที่ผมต้องขอชื่นชมและขอบคุณคือท่านเจ้าของคลินิกทุกท่านที่เข้าร่วมโครงการเพราะว่า ทางสปสชก็มีเงินจำกัดก็จ่ายในระดับหนึ่งซึ่งซึ่งก็ ก็ถ้าชั่งตวงดูแล้วก็ไม่ค่อยจะมี กำไรสำหรับทันตแพทย์เยอะมากหรอกผมพูดตรงๆนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็อยากจะให้พวกเราช่วยประชาชนเพราะว่าอย่างน้อยเราจะได้มีฐาน ลูกค้าได้ดูแลประชาชนเพิ่มขึ้นอันนั้นก็เป็นอานิสงส์อันหนึ่งที่เราจะได้นะฮะถึงแม้ว่าค่าตอบแทนอาจจะไม่ได้มากนัก อพอจะคุ้มทุนให้เราอยู่ได้นะครับแต่ว่าท่านก็จะได้ลูกค้าลูกพึ่งเป็นคนไข้เพิ่มขึ้นมีฐานคนไข้เพิ่มขึ้นช่วยดูแลประชาชนได้เพิ่มขึ้นคราวนี้การดำเนินการที่ผ่านมาทราบว่าก็อาจจะยังมีอุปสรรค ในความเป็นจริงก็คือเรื่องของโครงการใหม่เหมือนท่านเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่มันก็ต้องขลุกขลักนิดหน่อยครับอันนี้วันนี้ก็ ใช้คำว่าอบรมก็ดูขึงขังตึงตังไปหน่อยนะ <laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วจะมาชี้แจงใช่ไหมเข้าใจว่าจะชี้แจงรายละเอียดว่ากระบวนการต้องทำยังไงแล้วเผอิญรุ่นแรกกับรุ่นหลังเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันในเรื่องมีการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบของการ เรื่องเรื่องเกี่ยวกับเดนคลาวเชื่อมระบบอะไรประมาณนี้ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้มาฟังว่า กระบวนการทั้งหลายเนี่ยเป๊ะๆเนี่ยมันควรจะทำยังไงเพื่อถึงเวลาเบิกเงินแล้วเนี่ยจะได้ไม่มีปัญหาเพราะว่า พวกเราทำงานพวกเราเสียวัสดุเสียอะไรไปอ่ะคงจะไม่ไม่ไม่ให้ท่านบริจาควัสดุนะครับไงท่านสปสชต้องจ่ายเงินให้แต่ว่าจะทำให้สปสชจ่ายเงินเนี่ยมันก็ต้องตาม ข้อตกลงกันเป๊ะๆฮะอันนี้ข้อตกลงเป๊ะๆมันคืออะไรก็เลยอยากจะให้มาฟังคำชี้แจงในวันนี้นะครับแล้วก็ถึงแม้จะมี เอฟ เอ คิว แล้วมันก็ยังมีคำถามเล็กๆน้อยๆหรือข้อติดขัดเล็กๆน้อยๆซึ่งเชื่อว่า พวกเราเนี่ยที่ได้ทำมาแล้วเนี่ยต้องเจอบ้างเพราะฉะนั้นวันนี้เข้าใจว่ามีทั้งกลุ่มใหม่และกลุ่มเก่า ก็ฟังไปพร้อมกันโดย ในวันนี้จะเป็นกระบวนการอันใหม่นะซึ่งแตกต่างจากอันเก่าไม่มากนักเนื่องจากมีการเชื่อมต่อระบบอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเพื่อให้พวกเราเนี่ยดำเนินการได้อย่างสะดวกนะและให้ประชาชนได้รับการบริการได้อย่างดีที่สุดนะครับแล้วก็พวกเราก็เบิกเงินได้ด้วยเนี่ยก็ขอให้ฟังวันนี้ดีๆแล้วก็ไม่เข้าใจก็กลับไปฟังเทปได้นะครับแม้แต่มีสุดท้ายมี post test ด้วยนะ <laughs> มี post test หน่อยก็ดีนะครับเผื่อว่าให้เราเป๊ะๆเออให้เราเป๊ะๆว่าว่าระบบตรงไหนมันต้องทำยังไงมันจะได้ไม่ติดขัดตอนเบิกเงินนะครับ เพื่อให้โครงการนี้จะได้สำเร็จไปแล้วก็ทราบว่ากำลังจะเริ่ม ทั่วประเทศ อีกใช่ไหมฮะตอนนี้ดีแล้วที่ทำทำคล้ายๆว่า pilot ตรงนี้ก่อนเพราะว่าโอ้โหถ้าพร้อมกันทั่วประเทศยุ่งตายเลยฮะขนาดนี้ค่อยๆทยอย pilot เริ่มตั้งแต่ไม่กี่จังหวัดก่อนแล้วขยายมาเรื่อยๆนี่ยังยุ่งขนาดนี้อ่ามันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนก็ก็ก็วันนี้ก็น่าจะเป็นอันหนึ่งที่ช่วยและผมเชื่อว่าน่าจะต้องมีอีกนะ <laughs> อาจจะวันนี้ไม่ไม่เพียงพออาจจะต้องมี คุยกันอีกสักรอบหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับแต่ยังไงก็ขอให้การอบรมใช้คำว่าการบรรยายแล้วกันเนาะในวันนี้ประสบความสำเร็จพวกเราเข้าใจแล้วก็ สามารถดำเนินการโครงการที่บัตรประชาชน อะไรนะสามสิบบาทบัตรประชา อะไรเรียนจำชื่อไม่ได้ <laughs> ขอโทษ โครงการบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ใช่นะฮะก็กำลังจะไปทั่วไทยเร็วๆนี้นะครับขอให้การอบรมประสบความสำเร็จอย่างดียิ่งแล้วก็ ทุกคนสอบผ่าน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หมดครับ ถ้าไม่ผ่านก็ทำใหม่ได้ใช่ไหม ทำได้เรื่อยๆนะทำจนผ่านนะครับโอเคครับโอเคขอบคุณมากครับพูดยาวเกินไปละก็ขอเชิญเชิญอ๋อเดี๋ยวลืมขอบคุณ อาจารย์วิวัฒน์กับอาจารย์ธงชัยที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะผลักดันให้โครงการนี้ดำเนินไปได้สวยงามเลยนะครับอาจจะติดขัดเล็กน้อยก็โอเคครับมันก็ต้องเป็นบ้างตามตามปกติแล้วก็ขอบคุณสปสช.เจ้าของโครงการนะ ซึ่งทำให้ประชาชนได้รับสิทธิประโยชน์อันนี้และทำให้ประชาชนเนี่ยได้ มีโอกาสได้เข้าถึงการรักษาทางทันตกรรมเพิ่มขึ้นนะในปัจจุบันก็ก็เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะ ช่วยประชาชนได้เยอะทีเดียวขอบคุณมากครับ
ครับก็ ขอบคุณท่านอาจารย์สุชิตนะครับนายกทันตแพทยสภามากๆเลยนะครับอย่างที่อาจารย์ได้กล่าวนะถูกต้องเลยนะครับก็คือว่าจริงๆแล้ววันนี้เรามาทำความเข้าใจมากกว่านะครับทำความเข้าใจคลินิกให้เข้าใจในระบบเนื่องจากว่าระบบของเราเนี่ยซับซ้อนมากนะครับยอมรับจริงๆว่าระบบซับซ้อนงั้นก็เลยต้อง ต้องการการทำความเข้าใจที่ค่อนข้างจะมากหน่อยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยซึ่งเป้าหมายของเราเนี่ยมีอยู่อย่างเดียวของการจัดอบรมในวันนี้นะครับก็คือว่า เราอยากจะช่วยให้คลินิกเนี่ยสามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้อย่างมีอุปสรรคน้อยที่สุดนะครับติดปัญหาน้อยที่สุดสามารถสามารถทำงานได้อย่างราบรื่นแล้วก็เบิกจ่ายได้ครบถ้วนนะครับตามเป้าหมายของเรานะครับ